สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เอ้ย ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ <laughs> แม่มารับถุงยังชีพนะคะ รับถุงยังชีพแทนพ่อ
นางสารพีสเค
แม่
มาไหม
แม่ อ่านมามองหน่อย ชูสองนิ้วหน่อย โอเค <laughs> แม่มารับถุง แม่มารับถุงยังชีพนะคะ
กาทองอ่ะสิ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่มารับ อ่ะ แม่ แม่ รับแทน
เนี่ยค่ะเซ็นตรงนี้ค่ะ มาเซ็นให้หน่อย
ยุพินนะ
ป้อป้อ
เอา เอาป้อ
ป้อเอาไปก่อน
อ่ะแทนก็ได้เขียนมาแทนมันอ่ะ
ป้อเอาไปก่อนนะ
เอาสองอัน
อายุพินแทน
นักเลยน้อง
แม่ แม่หันหน้ามานี่ แม่หันหน้ามานี่
นะหันหน้า
โอเค
ถ่ายรูปก็นี่ดูยาย
โอเค โอเค
บุญมามาลาย
ไป
บุญมามาลายบุญมา
พี่มันช่วยยก ไป ปล่อย ปล่อย ปล่อย
หนัก
เดินไปที่รถอะได้แล้วนะคะ เอาแม่เถอะไปอีกเถอะไปอีก เถอะไปอีก โอเค สวัสดีค่ะ
แล้วไปจ้า
แม่อุ้ม แม่
แล้วพี่ลุงหวัด
แม่อุ้ม อุ้มหันหน้ามา
อ่ะอ่ะ ใช่ใช่
อุ้มหันหน้ามา เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกัน โอ้ยหนัก หันหน้าเอาพระราชทาน เออ เออ
เออ
โอเค เออ สวย สวย เออ แม่ <laughs> อย่างนี้ โอเค ได้แล้วนะคะ ได้รับแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วพระจา
มีแต่ของพ่อคนเดียว <laughs> กลับเลยไหม หรือว่าเขาจะถ่ายรูปอะไรกันป่ะ ถ้าถ่ายรูปคงยกไม่ไหวแล้วล่ะ
ไปไปกลับบ้าน
กลับบ้านเลยเนาะ
นี่ได้แล้ว ได้แล้วใส่นี่เลยมามามาพี่พี่มา
แม่จ๋าดีใจไหมได้ถุงเดียวก็ดีใจนะ
ดีใจ
ได้ถุงเดียวก็ดีใจนะ
เยอะแยะเลย
อ่ะพูดดูเลย โอเค
ไม่ร้อนนะคะเนาะ เสร็จแล้วค่ะกลับบ้านได้เลยค่ะ
กลับบ้านแล้วเนาะ จะถ่ายให้มันครบสี่นาที น่าจะเห็นนะ เห็นแล้วเห็นเห็นแม่ <laughs> ได้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เมื่อกี้แม่ พา <laughs> แม่ไปรับถุงยังชีพแทนพ่อนะคะ ถุงยังชีพของการไฟฟ้าค่ะ
ของโอ้มันหนักนะ
มาม่า <laughs> หนักข้าวสารนะ หนักข้าวสาร อ๋อมีปลากระป๋อง <laughs>
โอ้มันมากเยอะเลย
แม่กินเหมือนกิน
โอ้มีน้ำมันพืชด้วย
<laughs> มีน้ำมันพืชด้วย
นี่หนักเป็นนั่นน่ะ
คิดให้ดีๆนะครับ ผมเพิ่งได้รับอีเมลผลแลบของขยะที่หมอให้ส่งมาตรวจสอบ ไม่มีสารแปลกปลอมอะไรเลยครับ แม้แต่แอโลเนียมก็ไม่มีหรือว่าสารพิษที่เรา
มีแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลย
<laughs> หนักๆก็หนักเลยเมื่อกี้แม่ยกไม่ไหวอ่ะ
นมมันแลคตาซอย
ข้าวสารห้ากิโล
มาม่าเยอะ
เจเล่ซีรีส์สองรสใหม่บีบกลิ่นบลูเบอรี่กลิ่นราสเบอร์รี่ อร่อยมีวิตามินซี
<laughs>
เลือกซองที่ชอบดื่มเมื่อไหร่ก็ใช่
ข้าวจานนี่ รสจัดอ่ะ
ข้าวตาฉัด เอ้ย ข้าวตาฉัดเพชร
อืม
ตาฉัดเพชร ห้ากิโล
ที่ชอบดื่มเมื่อไหร่ก็ใช่ เลือกเนสกาแฟ
น้ำมันพืชมาม่าปลากระป๋อง โอเค อ่า โอเค เอ้ย นม แล้วก็ซอยหนึ่งพริก หนึ่งแพ็ค นู่นไง
นี่ไงนี่ไง
มีสี่กระป๋องนั่นไง บวกอันนี้กระป๋องเป็นห้ากระป๋อง
นี่ไง
E-Power
<laughs>
ไม่ต้องรอชาร์จทางเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power
พ่อ เอ โอเค
อืม
หนักนะ หนักนะ
แล้วก็ซอย
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
แม่กินได้
แม่กินได้ <laughs>
สนับสนุนโดย
แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปลากระป๋อง ห้ากระป๋องอ่ะไม่ถึงหกป๋องฮะ
ปลากระป๋องห้ากระป๋อง
นี่คือคุณชูเกียรติ
อ้าวทับเท้าพ่อปลากระป๋องทับเท้าพ่อ <laughs> ปลากระป๋องแม่วางตรงเท้าพ่อ
เป็นนักธุรกิจที่คอยให้ความช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในราชการของคุณวิเศษครับ
<laughs> นี่ไงทับเท้าพ่อ
มาเนี่ยครับ
<laughs> ปลากระป๋องทับเท้าพ่อ <laughs>
บริษัทนำเข้ารถยนต์ที่คาดว่าจะเป็นของคุณวิเศษครับ แต่ว่าไม่มีชื่อของคุณวิเศษเป็นหุ้นส่วนอยู่ในนั้น คิดว่าคงใช้ชื่อของคนอื่นบังหน้าอยู่
ตาขาว
ยังไงผมจะลองสืบดูนะครับว่าหุ้นส่วนคนนี้เขามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ
ตาถอยแล้ว
ถ่ายรูปแล้ว
วิเศษ
แม่บอกแม่
อันนี้
ยังไงฝากเรื่อง
บอก
อันนี้ที่จริงเขาให้ค่ะหกป๋องนั่นเลยเนาะ
คุณวิเศษด้วยนะคะ ส่วนนายจะจับตาดูคุณภารดีเองค่ะ
ครับ
อย่างที่นนทวัฒน์เคยเล่าให้ฟังว่าคุณวิเศษแอบคบกับพาตา เป็นไปได้ไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ขอเออ เออโอเค โอเค โอเค <laughs>
ใส่ป๋องใส่ ใส่ถุง
ที่รักคะอาหารเสร็จแล้วนะคะ มานะรีบมากินกันเลยค่ะ
ก็เป็นไปได้นะครับ หรือไม่ก็แค่อาจจะถูกหลอกใช้
จริงๆ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ถ้าคุณภารดีจับได้ว่าคุณวิเศษมีชู้นี่ก็ ดีเหมือนกันนะคะ
ผมว่ามันจะยิ่งแย่มากกว่าไหมครับ
มาม่าสิบ
สวัสดีค่ะ
เพราะคุณภารดีเนี่ย รักคุณวิเศษมากนะครับ ถ้าเกิดความแตกขึ้นมาเนี่ย